สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวเวียดนามคนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงเกี่ยวกับกรณีการไปเล่น SV League ญี่ปุ่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเพจดังๆเลยเป็นเพจดังของทางเวียดนามนะครับเขาก็ได้มีการโพสต์เรื่องนี้ไว้ว่าทาง Bich Thuy เนี่ยจะได้ไปเล่นให้กับทางโอกายามะซีเก้านะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าวของทางเวียดนามส่วนใหญ่มันก็มีมูลค่อนข้างแม่นนะครับไม่ใช่ว่าจะแบบว่าไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรเลยอาจจะมีบางข่าวที่เขาลือกันแต่ว่าผมโดยรวมแล้วข่าวมันก็น่าจะมีมูลนั่นแหละอย่างตอนที่มีข่าวว่าทางเจินที่ทานทุยจะไปเล่นต่างประเทศแล้วปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยอันนั้นก็มีมูลเหมือนกันเพราะว่าทางเจินที่ทานทุยเขาไปเล่นที่ฝรั่งเศสณตอนนั้นก็คือ FIVB Challenger Cup นะครับแต่ปรากฏว่า ก็คือเธอไม่ได้ย้ายตัวซึ่งจริงๆถ้าเราเอาดูข้อมูลดีๆก็คือเขามีความสนใจแต่อาจจะยังไม่สามารถดีลได้เพราะว่าเจินที่ทานทุยเขายังไม่หมดสัญญากับทางทางของ PFU Blue Cat นะครับหรือข่าวของทางบิ๊กเตียนหรือว่าอะไรก่อนหน้านี้ซึ่งกรณีนี้นะครับข่าวที่ทางเจินที่ Bich Thuy เขาอาจจะมีจะเกือบจะได้ก็คือมีข่าวว่า จะได้ไปเล่นโอกายามะซีเก้าเนี่ยปรากฏว่ามันไม่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับตรงนี้ก็น่าสงสัยอยู่ว่ายังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางโอกายามะซีเก้ามีการเปิดตัวนักกีฬาแล้วซึ่งเขาไม่มีผู้เล่นต่างประเทศหรือว่าอะไรเลยแล้วช่อง Twitter ที่เขาพูดถึงเรื่องการย้ายตัวหรือข้อมูลวอลเลย์บอลต่างๆทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวของทางเฉินที่ Bich Thuy ด้วยทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรู้สึกเสียหน้านะครับเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็เอาเรื่องนี้ไปพูดเหมือนกันเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกว่ามีการเปิดตัวนักกีฬาของสโมสรโอกายาม่าแล้วไม่มีเลยไม่มีทางเจินที่ Bich Thuy นะครับก็ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นทำให้ทางฝั่งแฟนวอลเลย์บอลไทยก็บอกว่าอ้าวทางเวียดนาม <laughs> ทางเวียดนามเหมือนปล่อยข่าวเท็จนะเราทำให้ทางเวียดนามก็รู้สึกอายเหมือนกันรู้สึกเสียหน้า มีการโทษไปทางเพจดังเพจดังกล่าวนะครับที่ว่าทำไมปล่อยข่าวลือออกมาแบบนี้ปล่อยให้มันไม่จริงเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะมีมูลก็ได้แต่ว่าดีลเนี่ยมันอาจจะยังไม่สำเร็จเท่านั้นเองแล้วก็อาจจะล้มไป สำหรับเจอที่ Bich Thuy นี่ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากทางแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเหมือนกันคือหมายความว่าเป็นที่ชื่นชอบแหละน้องทำอะไรก็อาจจะมีแบบมีแฟนกีฬาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาให้นู่นนี่นั่นบ้างด้วยความที่เล่นอยู่ในไทยนะครับเคยเล่นอยู่ในไทยแล้วกลับไปเล่นแล้วก็เป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆแต่ดูแล้วก็เป็นคนยิ้มแล้วดูน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆแฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็ชื่นชอบทางฝั่งเวียดนามแหละถ้าไม่มีประเด็นของทางเหงียนที่บิ๊กเตียนก็อาจจะตอนนี้นะครับเชียร์ได้อย่างแบบสนุกหรือเชียร์ได้อย่างเต็มใจ สิ่งที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลในวอลเลย์บ็อกยังไม่ถอดชื่อ ทางเจินที่ Bich Thuy ออกนะครับก็คือยังเป็นข้อมูลว่าไป Okayama Seagulls อันนี้ก็น่าแปลกเหมือนกันเพราะว่าก็เอาจริงก็คืออิงตามข้อมูลที่เพจนะฮะเพจเขาได้บอกไว้ซึ่งจริงๆมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรืออาจจะเกิดขึ้นช้ามากอันนี้เราต้องดูหรือทางเจินที่ Bich Thuy จะเดินทางหลังวอลเลย์บอลลีกเวียดนามก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันไม่จริงเนี่ยทางวอลเลย์บ็อกน่าจะถอดออกได้แล้วแต่เรื่องของเรื่องคือมันไม่มีการแถลงอะไรแต่อย่างใดไม่มีการ ไม่ทาง Okayama Seagulls เนี่ยเปิดตัวแล้วไม่มีเจินที่ Bich Thuy เลยอันนี้ก็ น่าสนใจครับมันก็เลย อาจจะเป็นที่งงหรือว่าสับสนจริงๆผมมองว่าอาจจะต้องดูอีกสักพักหนึ่งก็ได้ว่า ข่าวนี้จริงหรือเปล่า หากเรามาดูข้อมูลนักกีฬาจากวอลเลย์บอลนะครับยังมีที่ชื่อเจินที่ Bich Thuy อยู่อันนี้แหละครับที่น่าสงสัยว่าตกลงยังไง ซึ่งผมก็มองว่าเขาอาจจะรอให้วอลเลย์บอลลีกเวียดนามในเลกที่2เนี่ยแข่งจบก่อนก็ได้ หรือถ้าหากดีลมันไม่เกิดขึ้นจริงนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันก็คงจะล้ม ดีลก็คือตกลงกันไม่ลงตัว หากเรามาดูรายชื่อนักกีฬาของ Okayama ในเว็บไซต์ก็ไม่มีเจินที่ Bich Thuy เช่นกันนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวไปแล้ว นอกจากนี้ ในเว็บไซต์ของ SV League เอง ตามนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรก็ไม่มีรายชื่อของเจินที่ Bich Thuy แน่นอนครับช่วงนี้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอาจจะรู้สึกเสียฟอร์มแล้วก็อายนิดนึงกรณีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยจากประเด็นอาจจะก็คือมีกระทบกระทั่งกับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยในกรณีของพิมพิชยาแล้วก็บิ๊กเตียนนะครับโอ้โหต้องบอกว่ากลายเป็นชัยชนะที่เขาไม่อยากพูดถึงแล้วถ้าเกิดว่ามีประเด็นของ Bich Thuy อีกก็คงจะรู้สึก อายมากแหละคราวนี้ณตอนนี้ก็มีคอมเมนต์หรือว่าพูดกันว่าโอ้ย มันน่าอายที่บางเพจเนี่ย ก็ไปปล่อยข่าวลือข่าวอะไรต่างๆว่า Bich Thuy เนี่ยจะไปต่างประเทศแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะลือจริง <laughs> หรืออาจจะไม่ก็ได้ก็ต้องรอให้จบวอลเลย์บอลลีกเวียดนามอาจจะเดินทางทีหลังนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ใช่ข่าวจริงอันนี้ก็น่าเสียดายเพราะว่าเพจเวียดนามก็ทำแบบนี้มันก็ไม่ดีจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันอาจจะมีมูลแหละว่ามันคงมีการดีลกันแล้วก็ล้มหรือถ้าหากว่ามันจะเป็นจริงหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าหลังวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเป็นไงเพราะมันค่อนข้างกระชั้นชิดกันนะครับถ้าเกิดว่า ก็คืออาจจะมีการต่อรองระหว่างสโมสรก็ได้ว่าขอให้จบลีกเวียดนามในเลก2ก่อนแล้วค่อยไปก็มีความเป็นไปได้ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ